การล่มสลายที่เหลือเชื่อ นั่นคือสิ่งที่นักวิเคราะห์ทางทหารเรียกว่า ความพ่ายแพ้ในสนามรบครั้งล่าสุดของรัสเซีย แต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องของรถถังหรือขีปนาวุธ แต่เป็นเรื่องของโดรน ในสงครามที่ถูกกำหนดด้วยการเพิ่มขึ้นของกระสุนที่ราคาถูก และยุทธวิธีฝูงบิน ยูเครนเพิ่งพลิกบทด้วยนวัตกรรมใหม่ โดรนสกัดกั้น รวดเร็ว ราคาถูก ปรับขนาดได้ และมีประสิทธิภาพอย่างมาก ยู เอ วี ขนาดเล็กเหล่านี้กำลังเปลี่ยนการรุกของโดรนที่ครั้งหนึ่งเคยหยุดไม่ได้ของรัสเซีย ให้กลายเป็นปัญหาที่มีราคาแพงมาก และพวกเขาก็จับปูตินได้โดยไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้ชาวยูเครนที่ชาญฉลาดตลอดกาลได้คิดค้นมาตรการตอบโต้ที่พลิกสมการกลับหัวอีกครั้ง โดรนสกัดกั้น พวกเขาจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย โดยไม่ทันตั้งตัว และทำให้เขาต้องรีบหาทางแก้ไขปัญหาใหม่นี้ ก่อนการพัฒนานี้ โดรนที่มีอิทธิพลมากที่สุด คือโดรนตระกูลชาเฮดที่ผลิตในอิหร่าน ทำงานเหมือนขีปนาวุธร่อนขนาดเล็ก แต่มีราคาเพียงเศษเสี้ยว กระสุนร่อนพลีชีพระยะไกลเหล่านี้ ได้พลิกโฉมการคำนวณการป้องกันทางอากาศที่มีมานานหลายทศวรรษ ระบบพื้นสู่อากาศแบบดั้งเดิม เช่น Patriot ของสหรัฐ และระบบ ไอริส ที ของเยอรมนี ได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการยิงชาเฮดที่เคลื่อนที่ค่อนข้างช้า แต่ขีปนาวุธที่พวกเขายิงมีราคาหลักร้อยหลักพัน ไม่ใช่ล้านดอลลาร์ต่อลูก และผลิตในอัตราเพียงหลายร้อยลูกต่อปีเท่านั้น เมื่อรัสเซียเติมท้องฟ้ายูเครนด้วยโดรนประเภทชาเฮดระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหกร้อย ลำต่อคืน เป็นส่วนใหญ่ของปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ไม่สามารถใช้ระบบระดับสูงเหล่านี้ในการยิงพวกมันลงมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธนำวิถีในส่วนผสมรายคืนที่ต้องยิงลงมาด้วย แต่โดรนสกัดกั้นมีขนาดเล็ก มีประสิทธิภาพสูง และที่สำคัญที่สุดคือ ราคาถูกในการผลิต และง่ายต่อการปรับขนาด โดรนต่อต้านโดรนเหล่านี้อาจเป็นทางออกสุดท้ายสำหรับภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องของสิ่งที่เรียกว่า เครื่องตัดหญ้าบิน และเป็นพิมพ์เขียวสำหรับสงครามต่อต้านโดรนที่มีประสิทธิภาพสำหรับกองทัพทั่วโลกในอนาคต ลองมาดูอย่างใกล้ชิดว่าพวกมันทำงานอย่างไร ยูเครนใช้ระบบใด และการพัฒนาเหล่านี้อาจนำไปสู่ที่ใด ตระกูลโดรนชาเฮดที่ผลิตโดยผู้ผลิตชาวอิหร่าน เอช อี เอส เอ ร่วมกับ Shahed Aviation Industries เป็นปรากฏการณ์ใหม่ค่อนข้างใหม่ โดยมีภาพของรุ่นดั้งเดิมปรากฏครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชาเฮดหมายถึงพยานในภาษาฟาร์ซีของอิหร่าน รุ่นที่มีอิทธิพลมากที่สุดจนถึงตอนนี้คือชาเฮด หนึ่งสามหก ดังที่เห็นได้จากการที่สหรัฐทำวิศวกรรมย้อนกลับ เพื่อพัฒนาระบบโดรนโจมตีทางเดียวของตนเอง คือระบบโจมตีทางอากาศไร้คนขับราคาประหยัด หรือลูคัส โดรนลูคัสได้รับการออกแบบสำหรับการใช้งานจำนวนมาก นำเสนอทางเลือกน่าสนใจราคาประหยัดสำหรับแพลตฟอร์มระดับสูง เช่น เอ็ม คิว เก้า Reaper โดยมีราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อหน่วย แต่ในกรณีนี้สหรัฐกำลังทำตามผู้นำของรัสเซีย ในปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียเริ่มนำเข้าชาเฮด หนึ่งสามหก จำนวนมากจากอิหร่าน เพื่อใช้ในยูเครน จากนั้นจึงเริ่มผลิตในรัสเซียจากชุดอุปกรณ์ที่อิหร่านจัดหาให้ เมื่อเวลาผ่านไป รัสเซียได้ทำการปรับปรุงและอัปเกรดต่างๆ ในดีไซน์ดั้งเดิม สร้างรุ่นที่เรียกว่าเจอรัน ที่โรงงานผลิตขนาดใหญ่ในอาลาบูกา ทาทัสถาน การพัฒนาเจอรันได้ขยายขนาดอย่างมาก โดยงานข่าวกรองของยูเครนประเมินว่า ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า รัสเซียกำลังผลิตเจอรัน สอง และเจอเบรารุ่นหล่อเป้ารุ่นใหม่ล่าสุด ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลำต่อวัน เมื่อเทียบกับชาเฮด หนึ่งสามหก ของอิหร่าน เจอรัน สอง ได้รับการอัปเกรดสำคัญบางอย่าง ระบบนำทางอิหร่าน ซึ่งใช้องค์ประกอบ จี พี เอส ระดับพลเรือน ถูกแทนที่ด้วยหน่วยควบคุมการบิน และไมโครโปรเซสเซอร์ที่ผลิตในรัสเซีย ซึ่งใช้ระบบนำทางด้วยดาวเทียมโกลนาสของรัสเซีย ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการร่อน และต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โครงสร้างชิ้นเดียวในชาเฮด หนึ่งสามหก ของอิหร่าน ได้เปลี่ยนเป็นแบบ modular ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบที่เชื่อมต่อกัน วัสดุที่ใช้ในลำตัวเครื่องบินก็เปลี่ยนไปด้วย โดยโครงสร้างรังผึ้งน้ำหนักเบาดั้งเดิม ถูกแทนที่ด้วยการผสมระหว่างไฟเบอร์กลาสและคาร์บอนไฟเบอร์ทอ หรือวัสดุคล้ายโฟม ซึ่งเชื่อกันว่าจะปรับปรุงการผลิตทางอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หัวรบก็ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก นอกจากหัวระเบิดแล็กไซกราวความแรงสูงกระจายตัว หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ดั้งเดิมแล้ว มอสโกยังได้ใช้รุ่งเทอร์โมบาริก แบบจุดระเบิด แบบระเบิดกลางอากาศ และแม้กระทั่งกระสุนกระจายย่อยอีกด้วย อย่างไรก็ตาม การอัปเกรดสำคัญที่สุดคือ หัวรบ สองร้อย ปอนด์ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่รวมประจุรูปทรงเจาะเกาะไว้กับชั้นของลูกเหล็ก เพื่อเจาะโครงสร้างที่แข็งแรง และเพิ่มจำนวนผู้เสียชีวิต การกู้เจอรัน สอง ที่ติดตั้งบอร์ดคอมพิวเตอร์ NVIDIA Jetson Orin ไม่นานมานี้ บ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังทดลองใช้ระบบนำทางด้วยภาพ หรือการจดจำเป้าหมายอัตโนมัติ เจอรันอื่นที่ยูเครนกู้คืนมาได้ พบว่ามีโมเด็มการสื่อสารแบบตะข่ายจีนที่ทำงานบนความถี่ต่างๆ ควบคู่ไปกับกล้องอิเล็กทรอนิกส์ออปติกส์ ผู้เชี่ยวชาญยูเครนกล่าวว่า พวกมันช่วยให้ส่งวิดีโอที่มีความล่าช้าน้อย และการควบคุมแบบลูกโซ่ ที่ให้ลิงก์การสื่อสารข้ามโดรนหลายลำ การพัฒนาเหล่านี้บ่งชี้ว่า เจอรันอาจพัฒนาเป็นทรัพย์สินโจมตีกึ่งอัตโนมัติ ที่มีคำแนะนำที่ใช้เครื่องจักรช่วย เพื่อให้เรื่องแย่ลงอีก ในช่วงไม่กี่เดือนมานี้ รัสเซียยังได้ปล่อยเจอรัน สาม ซึ่งเป็นรุ่นพลังจรวดของชาเฮด สองสามแปด ของอิหร่าน ด้วยปีกกว้าง สิบ ฟุต ซึ่งใหญ่กว่าปีกกว้าง แปดจุดสอง นิ้วของเจอรัน สอง ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และน้ำหนักขึ้นบิน แปดร้อยสิบห้า ปอนด์ทำให้ทำความเร็วได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ค่อนข้างน่าขันที่แนวคิดเรื่องโดรนสกัดกั้นได้รับแรงบันดาลใจจากรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกมันมีต้นกำเนิดมาจากการจัดการกับโดรนสอดแนมระดับสูงของรัสเซียที่แนวหน้า โดรนระดับสูงของรัสเซียบินอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ สองหมื่นสามพัน ฟุต ร่อนสูงเกินไปสำหรับปืนกลหรือปืนลูกซองที่จะยิงลงมา โดรนราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์กำลังส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสนามรบ โดยระบุตำแหน่งของยูเครนและช่องว่างระหว่างพวกเขา และนำทางปืนใหญ่ และการโจมตีด้วยโดรนไปยังตำแหน่งเหล่านั้น หรือความก้าวหน้าของรัสเซียระหว่างพวกเขา ยูเครนเริ่มดัดแปลงโดรน เอฟ พี วี เพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องสกัดกั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นักบินสกัดกั้นปรับตัวเข้ากับยุทธวิธีต่อสู้ทางอากาศ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการกำจัดโดรนลาดตระเวนของรัสเซีย และในไม่ช้าก็รายงานว่าได้นำพวกมันลงมาหลายร้อยลำ ดังนั้นเมื่อรัสเซียเพิ่มการโจมตีเจอรัน ก็เป็นเพียงเรื่องของการเปลี่ยนเป้าหมายของโดรนสกัดกั้น จากโดรนลาดตระเวนเป็นเจอรัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเจอรันที่มีน้ำหนักกว่า สี่ร้อย ปอนด์มีขนาดใหญ่กว่าโดรนลาดตระเวนมาก และบินสูงและเร็วกว่าเครื่องสกัดกั้น เอฟ พี วี ดั้งเดิม จึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนการออกแบบบางอย่าง การปรับเปลี่ยนเหล่านี้ประสบความสำเร็จหรือไม่ แน่นอน ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบห้า อเล็กซี่ โรโกซิน กรรมการผู้จัดการของ ที พี ยู นากาตินสกายา อ้างว่าโดรนสกัดกั้นของยูเครนได้ยิงเจอรันมากกว่า ห้าร้อย ลำ ภายใต้โครงการ Clear Sky เพื่อปกป้องเคียฟ โดยใช้โดรนที่นำทางโดยเรดาร์และระบบภาพ ในเวลาไม่กี่เดือนนับตั้งแต่เปิดตัว ระบบได้สกัดกั้นโดรนโจมตีเจอรันมากกว่า ห้าร้อย ลำ เขากล่าวเสริม ในความเป็นจริง เรากำลังพูดถึงโดมต่อต้านโดรนในเมือง ที่สร้างขึ้นมาจากการใช้เครื่องสกัดกั้นขนาดเล็กจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เป็นโดรน เอฟ พี วี ระบบนี้รวมถึงการคำนวณบนยานพาหนะ ศูนย์ตรวจสอบและประสานงาน และศูนย์ฝึกอบรม ตั้งแต่นั้นมา การใช้โดรนสกัดกั้นของยูเครนได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก และพวกเขากำลังเริ่มต้นเท่านั้น ภายในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า Dark Star ซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรของกลุ่มเทคโนโลยีการป้องกันของยูเครน รายงานว่าเครื่องสกัดกั้นอย่างน้อย ห้า รุ่นได้นำชาเฮดลงมาแล้ว จากนั้นในเดือนกรกฎาคม อาเซนจูมาดิลอฟ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดซื้อจัดจ้างด้านการป้องกันของยูเครน ประกาศว่าได้ลงนามในสัญญาสำหรับโดรนสกัดกั้นหลายหมื่นลำ หลายหมื่น ขีดดี นี่คือสิ่งที่เราได้ทำสัญญาไปแล้ว และจะทำสัญญาต่อไป การทำสัญญาของเราในขณะนี้ขึ้นอยู่กับกำลังการผลิตของผู้ผลิตด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งขึ้นอยู่กับกำลังการผลิตของงบประมาณของรัฐ เขากล่าวกับแบเบล สื่อของยูเครน พร้อมเสริมว่าเราจะทำสัญญาอย่างแน่นอนทุกสิ่งที่งบประมาณของรัฐสามารถจ่ายได้
โครงการที่เรียกว่า Drone Fall ซึ่งมีเป้าหมายที่จะทำลายโดรนรัสเซีย ห้าพัน ลำ ด้วยโดรนมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่ควบคุมโดยนักบิน ได้ถูกจัดตั้งขึ้น และต่อมาก็ถูกเข้าร่วมโดย Come Back Alive Foundation ซึ่งเป็นองค์กรระดมทุนที่ใหญ่ที่สุดของยูเครน ในเดือนตุลาคม ทารัส ไทโมชโก หัวหน้าโครงการ Drone Fall กล่าวว่าโครงการกำลังทำงานกับผู้ผลิต สิบสองถึงสิบห้า ราย และได้สนับสนุนโดรนที่สกัดกั้นยานพาหนะอากาศมากกว่า สามพัน ลำแล้ว จากข้อมูลของไทโมชโก ต้องใช้เวลาเกือบ หนึ่ง ปีในการสร้างโดรนราคาประหยัดที่สามารถยิงเจอรัน สอง ได้ ซึ่งสามารถบินได้เร็วกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง เมื่อพวกเขาทำได้ พวกเขาก็นำพวกมันเข้าสู่สนามอย่างรวดเร็ว และการออกแบบก็กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว หนึ่งในโดรนสกัดกั้นที่มีประสิทธิภาพตัวแรกที่เกิดขึ้นคือสปริง ซึ่งผลิตโดยกลุ่มอาสาสมัคร Wild Hornets และเปิดตัวเมื่อไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อตอบสนองต่อการเรียกร้องของกองทัพยูเครน ให้มีโดรนมากขึ้น และตอนนี้ผลิตโดรน เอฟ พี วี ต่างๆ หลายพันลำต่อวัน สติงเป็นโดรน เอฟ พี วี ที่ขับเคลื่อนด้วยใบพัดหมุน สี่ ใบ ที่สามารถเข้าถึงความเร็วได้เกิน สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง และระดับความสูงประมาณ หมื่น ฟุต มันอาศัยควอดคอปเตอร์สถานี ที่ส่วนกลางได้ติดตั้งหัวรบรูปโดมลำยาว โดยมีกล้องอยู่บนส่วนปลายของหัวรบ ที่ใช้ในการนำทาง ยู เอ วี ระหว่างการบิน ผู้ปฏิบัติงานควบคุมโดรนด้วยวิทยุระยะไกล ซึ่งดูเหมือนขีปนาวุธแบบพกพาและมีขนาดเล็กพอ ที่จะใส่ในกระเป๋าผ้าได้ จากพื้นดินโดยใช้วัน วี อาร์ นอกจากสติงจะมีขนาดเล็กกว่าเจอรันมากแล้ว ยังมีราคาถูกกว่าการผลิตด้วย เชื่อว่ามีราคาประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ในขณะที่เกอร์เบราโจรัม ราคาประมาณ หมื่น ดอลลาร์ และเจอรัน สอง และ สาม อาจมีราคาตั้งแต่ สามหมื่น ดอลลาร์ ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ นั่นคือสิ่งที่โรโกซินกล่าวว่า ตอนนี้รัสเซียมีค่าใช้จ่ายในการโจมตีเจอรัน มากกว่าที่ยูเครนจะป้องกันได้ Maxon Systems บริษัทหนึ่งที่ทำงานกับ Brave One ซึ่งเป็นผู้ขับเคลื่อนนวัตกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลยูเครน เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ผลิตโดรนสกัดกั้นให้ยูเครน บริษัทผลิตโดรนสกัดกั้นกึ่งอัตโนมัติ ที่บรรทุกหัวรบมาตรฐาน สองจุดสอง ปอนด์ และมาพร้อมกับกล้องที่เข้าใกล้เป้าหมายด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง โอเล็กซี่ ซอนเซฟ ผู้ร่วมก่อตั้งบอก Business Insider ในเดือนตุลาคม ไม่ชัดเจนว่าพวกมันเรียกว่าอะไร หรือมีราคาเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าโดรนสกัดกั้นส่วนใหญ่มีราคาไม่เกิน หกพัน ดอลลาร์ ไม่นานมานี้ บริษัท General Cherry ของยูเครน ประกาศว่าโดรนสกัดกั้น Bullet ของพวกเขาได้ผ่านการรับรองการเข้ารหัสแล้ว และได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการให้ใช้งานโดยกองทัพยูเครน เป็นบทสรุปที่น่ายินดีสำหรับความขัดแย้งที่โด่งดังระหว่าง Wild Hornets กับ General Cherry หลังจากที่ตัวหลังกล่าวหาว่าตัวแรกลอกเลียนแบบการออกแบบของพวกเขา เนื่องจากมีความคล้ายคลึงทางสายตาระหว่างโปรโตไทป์ General Cherry โต้แย้งว่าได้แจกจ่ายรุ่นต่างๆ ไปยังหน่วยงานมากกว่า ยี่สิบ หน่วยโดยออกค่าใช้จ่ายเอง ทำให้ทหารสามารถประเมินระบบภายใต้เงื่อนไขการปฏิบัติงานจริงได้ จากความพยายามในการทดสอบในวงกว้างนี้ มีการเลือกรุ่นสุดท้ายสำหรับการเข้ารหัส ซึ่งแตกต่างจากรุ่นที่กล่าวหาว่าได้รับการคัดลอกอย่างชัดเจน Bullet สามารถเข้าถึงความเร็วได้มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง สามารถ engage กับเป้าหมายในระยะไกลกว่า สิบสอง ไมล์ และทำงานที่ระดับความสูงถึง สองหมื่น ฟุต มันใช้โซลูชันสรีรศาสตร์และซอฟต์แวร์เฉพาะทาง ที่รวมระบบการนำทางขั้นสุดท้าย ซึ่งช่วยให้ ยู เอ วี ปรับวิถีทางบิน ระหว่างการเข้าใกล้เจอรันครั้งสุดท้าย นอกจากโดรนสกัดกั้นที่ผลิตในประเทศและโดรนอื่น ๆ เหล่านี้แล้ว ระบบโดรนสกัดกั้นจากต่างประเทศหลายระบบ ก็ได้เห็นการต่อสู้ หรือกำลังได้รับการทดสอบในยูเครนแล้วเหมือนกัน และจำนวนนั้นดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก นั่นเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานเพิ่มเติมความมุ่งมั่นของชาติพันธมิตร ในการป้องกันยูเครน และเป็นส่วนหนึ่งเพราะความกังวลของชาติเหล่านี้เกี่ยวกับการป้องกันโดรนของพวกเขาเอง ซึ่งชี้ให้เห็นได้ชัดในช่วงที่มีการรุกรานของโดรนทั่วยุโรปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในหลายกรณี หน่วยงานท้องถิ่นขาดคำตอบที่ราคาประหยัด และมีประสิทธิภาพสูงในการนำพวกมันลง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหนือพื้นที่เมืองที่มีประชากรหนาแน่น โดรนสกัดกั้นน้ำหนักเบา เคลื่อนที่ได้สูงและคุ้มค่า แสดงถึงผลไม้ที่สุกงอมในฐานะโซลูชันที่ปรับขนาดได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการทดสอบและการปรับแต่งส่วนใหญ่ได้ดำเนินการในยูเครนแล้ว อันที่จริง โดรนสกัดกั้นที่ผลิตจากต่างประเทศลำแรกอาจมีมาก่อนการใช้ชาเฮดที่นำเข้าจากอิหร่านครั้งแรกของรัสเซีย บริษัท Fortem Technology ของสหรัฐ ได้จัดหาเครื่องสกัดกั้นโดรนฮันเตอร์ให้กับยูเครนอย่างเงียบๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ จอห์น กรูเอน ซี อี โอ ของ Fortem บอกกับสิ่งพิมพ์ Over Defense ว่า เครื่องสกัดกั้นของพวกเขาซึ่งยิงตาข่ายเพื่อดักจับโดรนแทนที่จะระเบิด ประสบความสำเร็จในการต่อต้านชาเฮดและโดรนรัสเซียอื่นๆ อีกมากมายทุกขนาด บริษัทวางแผนที่จะมี สี่ร้อย ระบบในยูเครนภายในสิ้นปีที่แล้ว แม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าเป้าหมายนั้นสำเร็จหรือไม่ หรือ Fortem เป็นหนึ่งในผู้ผลิต สิบสองถึงสิบห้า ราย ที่จัดหาโดรนสกัดกั้นให้กับกองทัพยูเครนในปัจจุบัน นอกจากนี้ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว Brave One ได้ประกาศการทดลองที่ประสบความสำเร็จของโดรนสกัดกั้นขั้นสูง ที่พัฒนาโดยผู้ผลิตชาวเยอรมัน ที วาย Titan Technologies โดรนได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อสกัดกั้นโดรนประเภทชาเฮดและ ยู เอ วี ลาดตระเวนของรัสเซีย และสามารถเข้าถึงความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง ด้วยระยะทางเกือบ สิบสอง ไมล์ครึ่ง ไททันวางแผนที่จะปรับปรุงโดรนด้วยระบบกำหนดเป้าหมายอัตโนมัติ ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีการมองเห็นด้วยเครื่องมัก ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการใช้งานและการทดสอบที่ทราบเหล่านี้แล้ว ยูเครนยังมีโครงการขนาดใหญ่ สอง โครงการที่กำลังดำเนินการอยู่กับพันธมิตรในยุโรป ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะจุดประกายภายใต้โครงการผลิตโดรนสกัดกั้น ในเดือนกันยายน เจ้าหน้าที่สหราชอาณาจักรประกาศโครงการร่วมกับยูเครน เพื่อพัฒนา Octopus ซึ่งเป็นโดรนสกัดกั้นราคาประหยัดขั้นสูงใหม่ โดรนซึ่งจะผลิตในสหราชอาณาจักรได้รับการออกแบบในยูเครน โดยการสนับสนุนจากนักวิทยาศาสตร์และช่างเทคนิคของสหราชอาณาจักร และมีรายงานว่าได้รับการทดสอบในการต่อสู้กับเจอรันของรัสเซียแล้ว ซึ่งมีประสิทธิภาพสูง
นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรเซอร์เคียร์ สตาร์เมอร์ เรียกความร่วมมือครั้งนี้ว่าช่วงเวลาสำคัญ ซึ่งนำความเฉลียวฉลาดของอังกฤษและยูเครนมารวมกัน เพื่อส่งมอบเทคโนโลยีโดรนป้องกันที่ล้ำสมัย เพื่อต่อต้านการรุกรานของรัสเซีย แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อผู้ผลิตในสหราชอาณาจักรโดยเฉพาะ แต่ในสัปดาห์ก่อนการประกาศ Octopus ผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ที่สุดของยูเครน Ukraine Space Systems ได้ประกาศแผนการลงทุนประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ในโรงงานผลิตโดรนแห่งใหม่ สอง แห่งในสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นแผนที่จะสร้างงานในท้องถิ่นหลายร้อยตำแหน่ง ในเวลาเดียวกันสหราชอาณาจักรประกาศว่าจะให้เงินทุนสนับสนุนการส่งมอบโดรนโจมตีพิสัยไกลที่ผลิตในสหราชอาณาจักรหลายพันลำ เพื่อเพิ่มคลังสารที่ยูเครนใช้ในการโจมตีพลังงาน การทหาร และโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ที่อยู่ลึกเข้าไปในรัสเซีย การผสมผสานนี้ โดรนสกัดกั้นและโดรนโจมตีพิสัยไกล เป็นผลลัพธ์เดียวกันที่ตั้งใจจะส่งมอบโดยกิจการร่วมผลิตโดรนสำคัญอีกแห่ง ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับยูเครน ซึ่งประกาศในเดือนตุลาคม ข้อตกลงมูลค่า สองร้อย ล้านยูโร ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ จะเห็นการผลิตโดรนเกิดขึ้นที่โรงงาน วี ดี แอล ในบอน ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยคาดว่าจะเปิดตัวสายการผลิตโดรนสายแรกภายในไม่กี่เดือน ดังที่กล่าวมา ความร่วมมือจะมุ่งเน้นไปที่โดรนประเภทสำคัญ สอง ประเภท คือ ยู เอ วี โจมตีลึกพิสัยไกล ที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลหลังแนวข้าศึก และโดรนสกัดกั้นที่ออกแบบมาเพื่อทำลายโดรนโจมตีของรัสเซียที่เข้ามา การผลิตในเนเธอร์แลนด์มอบข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ทั้งสองประเทศ สำหรับยูเครน โรงงานผลิตจะได้รับการปกป้องจากการโจมตีของเจอรันและขีปนาวุธของรัสเซีย ที่พุ่งเป้าไปที่โรงงานป้องกันของยูเครนซ้ำๆ ในขณะเดียวกัน ผู้ผลิตชาวดัชก็สามารถเข้าถึงการออกแบบโดรนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสงครามโดรนที่เข้มข้นที่สุดที่โลกเคยเห็น เช่นเดียวกับสหราชอาณาจักร อันเป็นผลมาจากโปรเจกต์ Octopus เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ ในเดือนกรกฎาคม ประธานาธิบดียูเครน โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ได้ประกาศเป้าหมายอันทะเยอทะยานในการบรรลุการผลิต และการใช้งานโดรนสกัดกั้น ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลำต่อวัน ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไม่ชัดเจนว่าเป้าหมายนั้นใกล้หรือไกลเพียงใด หรือข้อตกลงการผลิตร่วมใหม่เหล่านี้จะเปลี่ยนสมการอย่างไร อย่างไม่ชัดเจนเช่นกันว่าเครื่องสกัดกั้นที่มีอยู่พิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด มีการกล่าวอ้างถึงประสิทธิภาพสูงมากกว่า ภาพที่สนับสนุนการกล่าวอ้างเหล่านี้ เนื่องจากเครื่องสกัดกั้นส่วนใหญ่ ดูเหมือนจะมีระบบกล้องคล้ายกับโดรน เอฟ พี วี ที่ยูเครนใช้ที่แนวหน้า ภาพการโจมตีที่สำเร็จก็น่าจะหาได้ง่ายเช่นกัน นักวิเคราะห์และผู้พัฒนาโดรนบางคนเสนอว่านี่เป็นเพราะความลับลาน ไม่ต้องการเปิดเผยให้ผู้สังเกตการณ์รัสเซียทราบว่าเครื่องสกัดกั้นทำงานอย่างไร และยิงจากที่ไหน หรือประสิทธิภาพของพวกเขากำลังถูกกล่าวเกินจริง เนื่องจากเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ไหลเข้าไปในการพัฒนาพวกเขา แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งแรกในช่วงสงครามนี้ ไม่ว่าอย่างไร แม้ว่าโดรนสกัดกั้นจะมีศักยภาพที่จะพลิกสมการเจอรันให้กลับหัวได้ ทั้งทางการทหารและทางเศรษฐกิจ แต่ความท้าทายหลายอย่างจะต้องอดทนก่อนที่พวกเขาจะสร้างความแตกต่างอย่างเด็ดขาด การเอาชนะเจอรัน สาม ซึ่งบินด้วยความเร็วเกือบ สาม เท่าของรุ่นก่อนหน้า และเร็วกว่าโดรนสกัดกั้นทุกลำที่เรากล่าวถึงถึง สอง เท่า จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในบรรดานี้ โดรนที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ตยังติดตั้งระบบนำทางดาวเทียมที่ทนทานต่อการรบกวน โดยใช้แบนเสาอากาศปรับ Active สิบสอง องค์ประกอบทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อยุทธการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ผลกับชาเฮดที่ช้ากว่า อย่างที่กล่าวมา แหล่งข่าวของยูเครนได้เริ่มแบ่งปันภาพสิ่งที่พวกเขากล่าวว่า เป็นเจอรัน สาม ที่ถูกยิงโดยโดรนสกัดกั้นแล้ว เช่นเดียวกับอาวุธขั้นสูงส่วนใหญ่ อีกประเด็นสำคัญคือการฝึกฝน ข้อมูลจากที่โมชโก อัตราการโจมตีมีตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับโดรนสกัดกั้นบางลำ ไปจนถึงสูงถึง แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับระบบและนักบินที่ดีที่สุด หากโดรนไม่เป็นอัตโนมัติ ส่วนสำคัญที่สุดคือทักษะของนักบิน ถ้าผู้บินได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ถ้าพวกเขามีประสบการณ์มากมายในการสกัดกั้นโดรน พวกเขาจะแสดงผลลัพธ์ เก้า ใน สิบ ที่ซับซ้อนกว่านั้น คือเพียงนักบินโดรนดีที่สุดเท่านั้น ที่จะสามารถเชี่ยวชาญปฏิบัติการสกัดกั้นได้ ผู้สอนซึ่งใช้ชื่อรหัสว่าเยติ และเป็นผู้กล่าวถึงแนวคิดของโดรนสกัดกั้นเป็นคนแรกนั้น กล่าวในเดือนตุลาคมว่าโรงเรียนโดรนไฟท์คลับของเขาได้ฝึกอบรมนักเรียนประมาณ ห้าพันสองร้อย คน แต่มีเพียงหลายสิบคนที่สอบผ่านการสอบสกัดกั้น ซึ่งมีอัตราการสอบผ่านเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีความท้าทาย แต่ประสิทธิภาพต้นทุนและปริมาณการผลิตของโดรนสกัดกั้นทำให้พวกเขาเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาทั้งสำหรับยูเครนและนาโต้ณขณะนี้ หากยูเครนบรรลุอัตราการสกัดกั้นเจอรัน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโดรนเหล่านี้อย่างแท้จริง อย่างที่บางคนกล่าวอ้าง ประชาชนยูเครนที่ดีก็สามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ และหากเจอรันราคา สามหมื่น ดอลลาร์ สามารถกีดกันขีปนาวุธแพทริออตออกจากการป้องกันพวกเขาได้ โดรนสกัดกั้นราคา สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็สามารถทำเช่นเดียวกันกับเจอรันได้ ทั่วทั้งรัฐเมล็ดนาโตอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อสงครามดำเนินต่อไป รัสเซียจะยังคงปรับปรุงเจอรันในการพยายามต่อสู้กับโดรนสกัดกั้นของยูเครน และระบบโดรนสกัดกั้นของยูเครนก็จะได้รับการอัปเกรดตามกันไป เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าระบบใดจะเหนือกว่าในตอนท้าย เราจะแจ้งคุณถึงการพัฒนาการต่างๆ ดังนั้นอย่าลืม subscribe ช่องเพื่อติดตามข่าวสาร ขอบคุณสำหรับการรับชม